สบายดีทุกคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่อยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะมื้อนี้แว่นก็สิมาเล่าเรื่องตอนไปอยู่ไทยเนาะตอนไปอยู่ไทยทำอิฐเป็นหยังจังอยากไปอยู่ไทยเนาะเอ่อแรกๆเลยเนาะก็คืออันอยากงาม <laughs> เห็นคนอื่นมาแต่ไทยเนาะเห็นคนอื่นแบบรุ่นเอื้อยจังซี่นะไปเฮ็ดเวียกมาแต่ไทยแล้วแบบขาวๆงามๆแบบซี้นะคือบ่ได้คิดหยังหลายใดเออแล้วเฮาก็อยากงามแบบนั้นแน่คืออยากไปย้อนอยากงามอย่างเดียวตอนนั้นบ่ได้คิดหยังเลยคิดว่าไปแล้วสิแบบไปแล้วสิแบบเห็นดารา <laughs> ไปแล้วสิแบบได้ไปเห็นดาราแล้วก็เห็นพระเอกนางเอกหั้นนะแบบเฮาเบิ่งโทรทัศน์หลายนะแต่ว่าตอนไปคือบ่เป็นอย่างที่คิดเลยทุกคนบ่เป็นแบบนั้นเลยไปทำอิฐเนาะไปอยู่อันไปกับเอื้อย <coughs> ไปเป็นแม่บ้าน <laughs> เงินเดือนสี่พันอืมเงินเดือนสี่พันกะเฮ็ดเนาะเฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างเลยเนาะแม่บ้านเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานแล้วก็เลี้ยงน้องอีกสองคนคือน้องกะน่าฮักแฮงเนาะตอนทำอิฐเนาะไปอยู่สิเล่าให้ฟังตอนทำอิฐไปอยู่นะทุกคนแล้วแบบเด็กน้อยสองคนหั้นนะคือเขาแบบตีแว่นยิกแว่นแม่บ่มักไปอยู่แล้วแบบบ่มักหั้นนะเฮาก็แบบอืมมีเทื่อนึงเนาะเด็กน้อยอันนั้นแบบมามายิกมั้งแล้วก็ไห้เนาะจนไห้เจ็บแล้วทีนี้ก็อยู่มาอยู่มาได้ประมาณจักเดือนว่า สามสี่ เดือนเด็กน้อยอันติดบัดนี้ติดติดบ่เฮ็ดหยังให้เลยแบบฮักเฮาไปสินะเฮาก็ฮักเขาได้เพราะว่าหน้าฮักแฮงกำลังหน้าฮักอะนะเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแต่ว่าอันบัดนี้เพิ่นอันเช่าห้องให้อยู่เนาะก็ก็อยู่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวและบ่อนที่เพิ่นเช่าห้องให้อยู่หั้นนะมีหมามีหมาหลายแหมกะย้านหมาแฮงบัดนี้ค่ะจักเฮ็ดจั่งใดย่างกลับไปกลับมาตอนเช้าดึกๆย่างกลับประมาณสามทุ่มหรือว่าเก้าโมงเนาะเก้าโมงย่างกลับเรือนตอนกลางคืนย่างย่างกลับห้อง <coughs> หมาก็เห่าบัดนี้อันหมานอนอยู่ได้มีมีเทื่อนึงหมาหมาหมานอนอยู่ทุกคนแล้วแว่นก็ย่องย่องย่องไปย่องไปฮอดประตูเลยเอ็ดแอหมาเนาะเอ็ดเอิ้นเอิ้นเอิ้นหมาบัดนี้หมาแนมเบิ่งเห่าเข้าห้องเกือบบ่ทันแล้วต้องลุกตั้งแต่เช้าๆไปเฮ็ดเวียกก็คือแล้วทีนี้อยู่ได้ประมาณจักเดือนมั้งสี่ห้าหกเดือนนี่มั้งบ่แน่ใจเนาะโดนแล้วลืมแล้ว <coughs> เอ่อไปอยู่ตอนอายุเท่าไหร่ว่าอายุสิบหกมั้งอืมประมาณอายุสิบหกนี่แหละ อืม ประมาณอายุสิบหก แล้วเอื้อยบัดนี้ เอื้อยแบบว่าเอื้อยเพิ่น เพิ่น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 บ่มักเนาะเพิ่นเพิ่นอยากมาสินะ เพิ่นละพาเฮามาแหมเพิ่นพาเฮาออกจากบ่อนนั่น เฮาก็ออกมานำ ออกมาแล้วมาอยู่อ่านำ มาอยู่นำอันญาติเนาะญาติอยู่ที่ท่าพระเนาะ มาอยู่นำญาติแล้วทีนี้ อันมาอยู่ซื่อนี่แหละแล้วเพิ่นซอกเวียกให้เอ็ดได้ไปเอ็ดเวียกอยู่ ร้านอาหารตามสั่งเนาะเป็นร้าน ร้านอาหารตามสั่งแล้วก็มีอันปิ้งปลานิลนะร้านเมี่ยงปลาเผาเออร้านพันป่า ร้านพันป่าแล้วทีนี้อัน <coughs> อยู่ได้จักเดือนมั้งสองสามเดือนมั้งบนประมาณนี้แหละ อยู่แล้ว ในร้านนั่นน่ะบ่มีเด็กเสิร์ฟจักคนเลย อัน เพิ่นต้องการ เด็กเสิร์ฟอะไรเลยเอื้อยเลยเป็นคนเสิร์ฟ คนเดียว และมีพ่อครัวอยู่สองสามคน อืม คนปิ้งป่าคนหนึ่ง แล้วแว่นเนี่ย แว่นบ่มักแฮงก็คือเด็กเสิร์ฟเนาะ แว่นก็เลยบ่บ่ไปเสิร์ฟแว่นบ่มัก แล้วแว่นไปเป็นคนล้างจาน <laughs> คนล้างถ้วยแว่นว่าเป็นคนล้างถ้วยดีกว่าแว่นแว่นบ่เอาการเสิร์ฟจังใดแว่นก็บ่ไปสินะเออ แว่นก็เลยแบบ แว่นก็เลยได้เป็นคนล้างจาน แล้วเงินเดือนเท่าไหร่วะหกพันเออขึ้นมาอีกสองพัน หกพันแล้วทีนี้แบบ บางเทื่ออันลูกค้าหลายอะนะแว่นก็ได้ออกมาเสิร์ฟนำซอยเอื้อยเนาะซอยเอื้อยจังไดก็ได้ทิป มื้อละ ประมาณร้อยร้อยปลายนี่แหละเนาะ แล้วก็ไปล้างถ้วยเลยก็มาซอยเฮือนครัวแน่สินะ เออแล้วก็ อยู่ต่อมาต่อมา มีมื้อหนึ่งมีมื้อหนึ่ง อยู่ห้องกับเอื้อยสองคนเนาะอันเช่าห้องกับเอื้อยสองคนก็คือแค่ค่าเช่าห้องก็ยังบ่พอแล้วทุกคน หกพันนะคือตอนนั้นก็คิดว่ามันหลายแหละ อืมเพราะว่าเฮาก็บ่เคยไปไทยแน่เนาะ แล้วเพิ่นให้เท่าใดก็เอาสินะเฮาก็เป็นเด็กน้อยเนี่ยก็ซ้ำว่าเด็กน้อยเนี่ยเนาะประมาณอายุสิบหก สิบเจ็ดเนาะ แล้วทีนี้ <coughs> มีมื้อหนึ่งเนาะย่างกลับห้องนี่แหละ ไปนอนห้องแล้วมีแบบ พม่าแหมมันจะมางัดห้องเฮาแล้ว แต่ว่าเฮาฮู้โตก่อนกับเอื้อยเนาะเฮาก็เลยบอกบอกคนที่อันอยู่อยู่อันอยู่ในร้านอาหารนั่นแหละมาขึ้นมาเบิ่งเนาะขึ้นมา ซอยก็จับได้เนาะว่าคนใดคนใดเนาะนับจากนั้นมาย่านแฮงก็เลย ออกจากร้านนั้นไปเลยเนาะ ออกจากร้านนั้นไปก็คือบ่กลับไปเอ็ดอีกเลยย่านเนาะ แล้วเพราะว่าทางกลับบ้านมันก็มีหมาแน่เนาะทางทางย่างเมือนะ แต่ว่าตอนไปอยู่ไทยแรกๆนะทุกคนก็รู้สึกแบบ ย้านได้ย้านย้านจักย้านหยังย้านแฮงประเทศไทยนี่ค่ะแต่ว่าอยากไป เออ ก็งงเนาะบัดนี้ออกมาบัดนี้ออกออกมาเลยมาอยู่นำอัน ญาตินั่นแหละญาติที่อยู่ท่าพระนั่นแหละเพิ่นหยิบผ้าเนาะเพิ่นหยิบแบบ กางเกงในจังซี้เนาะ <laughs> เฮาก็ไปอยู่นำเพิ่นเนาะ ไปอยู่นำเพิ่นได้จักเดือนนี่แหละแว่แว่แว่นลืมแล้วเนาะ ไปอยู่หยิบพอเป็นนี่แหละแว่นก็ หนีกลับมา ลาวเนาะเพราะว่าแบบ <coughs> คิดฮอดบ้านแน่แล้วก็เฮา ขี้คร้านแน่ตอนนั้นเนาะอยากกลับบ้านแฮงก็กลับมาบ้านแล้วทีนี้ กลับมาอยู่บ้านก็โดนเติบเนาะประมาณ ปีปลายมั้ง แล้วทีนี้เอื้อยก็กลับไปอยู่ไทยอีกเอ้ากลับไปกลับมา <laughs> เอื้อยไปอยู่ไทยได้บัดนี้ พอดีเพิ่นมีแฟนอยู่ไทยหั้นนะเนาะ เพิ่นก็รู้จักกันจากร้านอาหารนั่นแหละเออร้านอาหารที่ไปอยู่ตอนนั้นแหละแต่แว่นตอนนั้นแว่นก็คือบ่มีผู้บ่าวเลยบ่ได้ลมไผเลยจักคน แล้ว ทีนี้กลับมากลับมาอยู่บ้าน <coughs> อ้ายเขยอันอ้ายเขยปัจจุบันเนาะเอื้อยเนาะเอื้อยเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ไปอยู่นำอัน ไปอยู่นำแฟนเพิ่นอยู่ไทยเนาะ อยู่นำแฟนบัดนี้แหละ เอื้อยก็เอาไปอยู่นำ <laughs> ไปอยู่นำเอื้อย เอื้อยเห็นเหงาอยากให้ไปอยู่นำโทรให้ไปอยู่นำอืมก็ได้ไปหยิบผ้า ได้ไปหยิบผ้าก็สี่ห้าหกปีอยู่ได้เออ อยู่หยิบผ้าเนาะ อยู่มาอยู่มามื้อนึงก็รู้สึก คืออยากกลับบ้านตลอด <laughs> อยากกลับมาอยู่บ้านอยากกลับมาปลูกผักก็คือบ่อนนั้นมันก็บ่มีบ่อนปลูกผักแน่นะ เออคิดฮอดบ้านแล้วอยู่ไปมันก็ได้เงินเดือนก็หลายอยู่ได้เนาะหมื่นหมื่นปลายประมาณนี้เนาะอืมแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราคือหลายกว่าไงทุกคนเรามีแบบค่าบัตรไงค่าพาสปอร์ตค่าบัตรเฮ็ดเวียกจังซี่นะ เออมันก็ ถ้าคิดไล่มาทั้งเบิดนะคือมันก็บ่คุ้มเลยสินะ แต่ว่าเงินหันถ้าเทียบกับถ้าถามแว่นว่าหลายบ่แว่นว่ามันหลายได แต่ว่าค่าใช้จ่ายเราหลายกว่าก็คือน้ำข้าวน้ำอย่างนี้ต้องซื้อเบิด น้ำต้องซื้อแต่ว่าแว่นบ่ได้เสียค่าเช่าห้องเพราะว่าแว่นอ่าอยู่ห้องน้ำเอื้อยเนาะอยู่อยู่อยู่น้ำเอื้อยแว่นบ่ได้เสียค่าเช่าห้องเนาะ แล้วแว่นกลับไปอยู่อัน โรงงานเนาะเพิ่นให้อยู่อันฟรีหั้นนะ เออ แต่ว่าคิดฮอดบ้านคิดฮอดบ้านแฮง จะกลับตลอดไหมพอดีช่วงโควิด ก็เลยแบบ ได้โอกาสก็เลยกลับมาอยู่บ้านพาพ่อ <laughs> พาพ่อนี่นะออกมา ออกมานาเนาะ ออกมาอยู่ไร่อยู่นาแล้วก็นอน นอนนา นอนนา ตอนทำอิฐนี้บ่อนบ่อนที่แว่นอยู่นี่มันเป็นป่าเบิดเลยเด้แล้วก็บอกพ่อ พ่อถางเบิดถางแล้วก็จงต้นใหญ่ๆไว้หั้นนะให้มันเป็นเป็นเหลือแต่ต้นใหญ่ๆต้นน้อยๆมีหยังกระถางออกเบิดแล้วก็ปลูกเถียงปลูกเถียงใหม่เนาะก็คือตอนนั้นคือบ่มีหยังเลยเงินมีหยังก็บ่มีเริ่มจากศูนย์เบิดเลย แล้วเราก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกผักก็ขายแน่น้อยนึงเนาะก็บ่ได้ขายหลายผักก็ถูกๆเนาะ แล้วทีนี้ <coughs> อยู่ไปอยู่มาก็เริ่มแบบ อ่าแว่นก็รู้สึกเบื่อๆเนาะรู้สึกแบบมึงแม่ทุกคนมันก็บ่เกี่ยวกับสถานที่เด้เนาะแว่นรู้สึกเบื่อๆรู้สึกแบบว่า อยากเฮ็ดเวียกอยู่แต่ว่าเราเซ็งสินะเราเซ็งเราอยากมีรายได้เออ เราบ่อยากขอเงินพ่อแม่ แล้วแว่นก็แบบเบื่อแว่นก็เลย อื้อมีโทรศัพท์เครื่องเดียว เฮ็ดจั่งใดดี แว่นก็เลยเอาโทรศัพท์นี่นะมาถ่ายคลิปลิ้นเวลาแว่นอั่นไปหาหน่อไม้บ่ไปหาเห็ดบ่ หรือว่าแว่นอั่นเฮ็ดกินบ่จั่งซี้แว่นก็มาตั้งกล้องถ่ายเลยได้แว่นก็ไปเบิ่งคนอื่นแน่เนาะไปเบิ่งหลายๆช่องสินะ แล้วแว่นก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็ลง YouTube ก่อนเนาะตอนทำอิฐเนาะลง YouTube กับ TikTok เนาะลงลง TikTok มันแหละลง TikTok แล้วก็เริ่มแบบมีคนแบบ สนใจใน TikTok หลายกว่าเนาะสนใจใน TikTok ขึ้นมาขึ้นมาแบบเป็น เอ่อร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านวิวจังซี้เนาะเอ้ามีคนสนใจเราก็บ่ได้คิดถึงปานนั้นสินะแล้ว ก็รู้สึกอันดีใจอยู่ได้เนาะก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาสินะก็ก็เลยเริ่มถ่ายคลิปไปเรื่อยๆมื้อใดที่บ่ได้ถ่ายคลิปก็คือแบบขาดหยังไปนี่แหละเนาะ แต่ละมื้อนี้เนาะ ก็ อัน ทุกมื้อนี้ก็เลยแบบว่าอันได้ได้ได้จกหนองสระเนาะได้จกบ่อบ่อใหม่เนาะแต่ยังบ่ทันได้ เลี้ยงปลาแล้วก็อัน ตอนนี้ก็มีโซลาร์เซลล์น้อยๆเนาะน้ำก็ยังได้ตักตักมารดผักอยู่เนาะสิ่งที่ลำบากเอ่อก็คืออัน น้ำเลยเนาะน้ำไฟนี่ก็บ่ปานใดเนาะไฟ เออไฟมีนั่นแหละไฟกับไฟกับน้ำนี่แหละเพราะว่ามันต้องใช้ไฟไดน้ำขึ้นมาเนาะเพราะว่าอันโซลาร์เซลล์มีแผงน้อยๆมันก็ไดน้ำขึ้นมาได้น้อยเดียวนะทุกคนมัน มันลำบากตอนที่เรารดรดรดน้ำต้นไม้รดน้ำผักนี่แหละก็คือแบบ มันมันปลูกหลายจังซี้นะ บอกพ่อแม่ปลูกน้อยเดียวเพิ่นก็แบบเพิ่นมักปลูกหลายๆสินะเราก็ ต้องได้รดน้ำมัน <coughs> เนี่ยเนาะอยู่ไร่อยู่นาก็หาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนา ปลูกพอกปลูกผักไว้กินเนาะ แล้วก็มีเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งนี่นอนอยู่นี่ แล้วมันก็สบายสบายอย่างหนึ่งเนาะก็คือแบบเราอยากตื่นนอนตอนใดก็ได้เราอยากนอนดึกก็ได้เราอยากนอนแต่หัวเว็นหัวค่ำก็ได้เนาะแล้วก็เราอยากนอนเว็นก็ได้จั่งซี้นะหรือว่าเรามื้อใดเราอยากถ่ายคลิปก็ได้มื้อใดเราขี้คร้านเราก็บ่ต้องถ่ายมื้อใดเราเอ่อมีเวียกไปเราก็ไปซี้นะก็คือมันเป็นอิสระทุกอย่างเลยสำหรับแว่นเนาะอยู่นี่อ่า ก็มีความสุขเนาะบ่ได้เหงาเลย มีคนถามเนาะว่าแบบอยู่ไร่อยู่นาเหงาบ่คืออยู่ได้เนาะก็คือบ่เหงาเลยเพราะว่าเราหานั่นหานี่เฮ็ดตลอดซี้นะเนาะก็สบายเนาะสบายทางใจแล้วก็กายก็อาจจะทุกข์แหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าเรามีตอนนี้มีแบบว่าอั่นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบและดูแลนะก็คือแบบเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงปลูกพกปลูกผักเราก็ต้องดูแลมันซี้นะเนาะลำบากกายนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะก็สบายใจก็พอเนาะก็อยากมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเท่านี้เนาะก็คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวสิไปนอนเว็นแหน่จักห้า ห้านาทีสิบนาทีเนาะแล้วก็สิลุกไปเฮ็ดเวียกแล้วเด้อก็ขอบใจทุกคนเด้อที่รับฟังจนจบเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้ออยากให้แว่นมาเล่าเรื่องหยังก็ลองอันเม้นๆมาเบิ่งเด้อเพราะว่าบางเทื่อแว่นก็คิดบ่ออกอะนะเนาะเม้นๆมาบอกแว่นก็ได้เด้อก็ไปแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกัน